คือผมอยากรู้วิธีที่ทำให้จิตใจตัวเองอ่ะมันสงบเหมือนธรรมชาติรอบๆเนี้ยครับพี่มีวิธีไหนที่ทำให้ใจตัวเองสงบไหมครับ
คำถามนี้ดีมากนะ วิธีที่จะทำให้หัวใจความคิดสมองร่างกายเราสงบเนี่ย แน่นอนเลยว่ามันต้องการฝึกอารมณ์นึกออกไหมครับ การฝึกอารมณ์เนี่ยมันเกี่ยวนะในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยออกกำลังกายเนี่ยอยากจะให้ไปสมัครเขาเรียกว่าฟิตเนสหรือว่าออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ให้มันสม่ำเสมอก่อน เพราะว่าถ้าร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นทำให้สุขภาพเราดีนึกออกไหมครับ บางคนบอกว่าฝึกเขาเรียกว่าจิตอย่างเดียวพอไหมอ่าอันนั้นน่ะเป็นแนวแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับธรรมะ แน่นอนมันช่วยได้เยอะ แต่ว่าถ้าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยอารมณ์หรือว่ามันเกิดขึ้นจากฮอร์โมน ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีฮอร์โมนที่ปกติสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยมีการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยมันจะช่วยทำให้อารมณ์เราเนี่ยมันเขาเรียกว่าคงที่และทำให้ความสบายใจมันเกิดขึ้นด้วย แล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพักผ่อนเพียงพอ แล้วไม่มีอะไรที่มันเป็นเอ่อลบๆเข้าไปอยู่ในร่างกาย เช่นอบายมุขต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยจิตมันจะสว่างขึ้นและทีเนี้ยเนี่ยเอ่อพอเวลาเราตื่นมาทุกเช้า ยิ่งเราวันไหนที่ไม่เจอปัญหาอะไรร่างกายเราก็จะแบบรับแต่อารมณ์ที่มันดีๆนึกออกไหมครับแต่ถ้าเรามีปัญหาแล้วสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงทุกอย่างเราดี แล้วตอนนี้อยู่ที่ฝึกการฝึกความคิด ถ้าเราฝึกความคิดว่าเอ้ยโอเคนะเอ่อปัญหามันก็คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราปล่อยวางมันอะแล้วเราแค่เหมือนกับแก้ปัญหาไปในแต่ละจุดอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรมากนึกออกไหมครับ ที่สำคัญมันแค่นั้นเองนะแต่แต่ขอเลยว่าอย่าไปทำอะไรผิดกฎหมายนึกออกไหมอย่าไปทำอะไรผิดกฎหมาย อย่าไปทำอะไรที่มันทำร้ายความรู้สึกคนทำให้คนเสียใจพวกเนี้ยมันมันถ้าสมมติเป็นศาสนาพุทธเขาเรียกว่าบาปใช่ไหมแต่ถ้าเป็นทางพี่ที่เป็นแนววิทยาศาสตร์นิดนึงอ่ะพี่จะเรียกว่ามันเป็นความรู้สึก guilty ความรู้สึกแย่ว่ะ เราไปทำคนอื่นให้เขารู้สึกเสียใจอ่ะโดยที่เราตั้งใจอย่างเงี้ยมันมันทำให้เราไม่มีความสุข ดังนั้นเนี่ยอย่าไปทำให้ใครเขาเสียความรู้สึก แล้วเรื่องการทำผิดกฎหมายก็เหมือนกันบางทีเราไปทำอะไรผิดกฎหมายนะเราเราก็จะไม่สบายใจนึกออกปะสุดท้ายแล้วอย่าอย่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายดีกว่านี่เนาะ